สวัสดีค่ะ เอาขึ้นช่อขึ้นช่อกัน
ที่เพลงเพลง นะที่วัดดูดูนี่เลยนะที่วัดดูดู
เป็นรับแป้ง
อืม
แมนค่ะเป่ง
นี่นะไปวัดดูดูนี่นะโม่
ไปวัดบ่ได้รับพรจักเที่ยดื้อแฮง
อ่า
ไปใส่ตะบาตรก็กลับเลย
ไปที่ไตอีกที
เอาขึ้นช่อขึ้นช่อต้องป้อนเทียละลูกค่ะนี่เพราะว่าเพิ่นอันกินเป็นบีบ่ได้
แม่มาเข้าใกล้ได้ไหมอ่ะ
ลูกเพิ่น ได้
ลูกก็อยากกินด้วย
แหม
หิวแล้วหิวแล้ว
กินเล่น
ถ้าลูกชอบ
กินเล่นกินเล่นโม
เอาขึ้นช่อแล้วแล้วอ่ะหนึ่งสองสามอีกนะเร็วเร็วเร็ว หนึ่งสองสามอึ๊บขึ้นช่อขึ้นช่อ ขึ้นช่อลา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 เอออึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บ แนะนำมาเลย
น้ำไหมคะ
ไปแล้วไปแล้วตามรถไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้อย่าตามรถอย่าตามรถถ้าออกไปได้วิ่งตามรถนั่นน่ะ
เออ
อยากวิ่งตามรถ
มีเสียงอีกมีเสียงอีก
เสียงดังแท้
แน่ เร็วเร็ว
โมเล่นแรงเดี๋ยวไม่ได้กินกล้วยเลย
ตอนนั้นตกมันมาทันเศร้าเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะควักควักควัก
เล่นนั่นน่ะเล่น
โชว์แล้วโชว์แล้ว โชว์แขกแล้วครับปุ่น เอ๊ะบ่แม่นหมู่เพิ่นเคยมาว่าหั่นบ่
อืม
แม่นแม่นนี่จำได้อยู่ค่ะนี่ มานั่นตอนนโมได้จักบ่ทันพอปีบ่เพิ่นมา จำได้อยู่เพิ่นตายเล่นกับนโมตั้งโดน สวัสดีค่ะ
Break, break them up, break them up.
เอาโชว์แล้วโชว์แล้ว หลอกแล้วหลอกแล้วระวังอารมณ์เสียเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกลียดให้นะจ๊ะ
ถ้าให้เป็นลูกก็จะเล่นอย่างนี้อ่ะให้เป็น
โอ้อยากชู
โตขึ้นมากกี่กี่ขวบครับเนี่ย
ปีปีหกเดือนจ้า
ปีหกเดือน
โอ้วันวัน half year
Okay.
ปีหกเดือนวันที่ยี่สิบสี่ครบเมื่อวาน
อ๋อเพิ่งเอามาเจอปีที่แล้วก็พอดีเลยตอนนั้นแปดขวบตอนนั้นแปดเดือน
จ้า จ้าแต่โอ้ย
อ่า
ง่าเพิ่นกำลังออก
แรงดี
ตอนตอนมาว่างั้นบ่ทันบ่ทันหูลิ้นแฮงปานนี้
เออ
โอ้โห
โอ้โหมีขาด้วยมีขาหลังด้วยโอ้มีขาหลังด้วย
มารอบนี้เข้าใกล้บ่ได้
โอ้โห
เนี่ย
ขาหลังเลี้ยวๆนะ
เฮ้ย นะโมทำอะไรอ่ะนะโม
You can you can ดีแวนยัวเดือดตั้งนะเดือดตั้ง
ฮะ นะโม เฮ้ยเฮ้ยโมขี้เล่นอ่ะ
โอ้เดนโอ้
เฮ้ยมาว่างั้นบ่ทันใหญ่มารอบนี้บ่รู้จักกันเลยนะโมว่านะโมบ่รู้จักเพิ่นเลยเพิ่นเคยมาแต่หล่าอย่าไปดื้อ
Maybe
หนูชอบเล่นหนูขี้เล่ น
maybe you เล็ก
กินเขาก็ทำท่าแบบ
จนอั่นหมู่เพิ่นว่าเอ้าช้างหมู่ข้อยคือบ่กินบัดช้างน้อยเจ้าคือกินจักกินนำแม่แม่เพิ่นก็กินหมดซุอย่าง
เสียงดังเหรอ แล้วพอลูกเขาหลุดออกมา
บ่มีเลือก ฟังเพิ่นอั่น อบจ.เพิ่นแจกเราก็เลยลองฟันให้กินเบิ่งก็กินดีดี
เหนื่อยแล้วมั้งดูทาง
นโมกินเก่ง
อะล่ะโชว์โชว์ขาหลังก่อนเร็วๆๆๆ
นโมเป็นช้างที่เข้าวัดบ่อยนะคะ
อ๋อ
ไปวัดบ่อยมากวัดป่าเก่งอยู่แค่นี้นี่เดินไปแป๊บเดียวก็ถึง
จ้า แต่ว่าคันได้รับพรก็สิดีอยู่ บ่ได้รับพรจักเที่ย อยู่ซื่อซื่อบ่เป็น
เล่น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 อะยาวยาวยาว
บัดนี้พาย่างคันคันย่างคันยืนนิ่งบ่ได้เดะ
อืม
ขาพาดเชือกแม่ปั๊บ
อืม
โอเค
เพราะว่าอั่นต้องพาย่างแบบอยู่นิ่งนิ่งคือเพิ่น
relax you here ตอนนี้กี่โมงแล้วครับผม
นั่นแหละนั่นแหละแน่จริงไตเลย
ขาหลัง ขาหลังอ่อนอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
อยากออกมาละสิ
แม่นบ่มีคนอยากเล่นนำหนูเลยหนูเล่นแรงเกินไป หนูเล่นแรงอุ่นหนูเล่นแรง
เออนั่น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 
โอ้
ฝรั่งบ่อยากใกล้เลยนะโมเล่นแรง
เออ
เล่นเดี๋ยวนี้บ่ได้สอนเดะมีแต่เฮ็ดเองหมดกับท่ากกกล้วยเข้าปากมันอันหนูที่หนูลง TikTok หั้นแม่แม่ที่ว่าอั่นสอนจั่งซี้บ่บ่ได้สอนมีแต่แอบถ่ายเอา
มากินทีละลูก
จ้าแล้วก็จะไปเหยียบแล้วก็กินเทื่อละหน่อย
Show. You do the show.
จบครับ
เขาแบ่งเขารู้จักแบ่งด้วยนะ
ออกทีละลูก
อ่านี่ไม่ต้อง
โอ้แม่กินเยอะๆจะได้มีน้ำนมให้ลูกกิน
อ่าทำ
แน
ได้กินนมเหรอ่
แน่
ได้กินนมเหรอ
ไม่กินแล้วเยอะเดี๋ยวเลย
เครียดเด้นั่นว่า ว่าไปกวนลูกเขา หนูก็ตีได้ตี
ตัวเล่นลูกแรง
ตีบ่ได้
<laughs> ห่วงลูก
เพราะว่าอั่นหวงแม่นค่ะเพิ่นหวงแรงแรง
แล้วก็เด็กกิน
โอเค เอา
เขาจะไปกินทีละลูกเห็นไหม
จ้า
นานฉลาด <laughs> หีบเอากินทีละลูก
งา เพิ่นหวงลูกแรงแรงเด้เอ้ยนะ
ค่ะ
หมู่เราตีบ่ได้เลยนางบ่ให้นี่เลย
โอ้ยเน้นตี
อ๋อ she said that
ลูกเขาเด้เมื่อกี้
แม่นไปกวนบ่ได้เลยหวงแบบ
she said that how to say she love so much
คือหมู่เราพ่อใหญ่คูณปล่อยแม่โม สิบ่ยอม
if she try to hit
คันได้ตีลูกเขานะ
she angry
บอก
เอาบ่ได้เลยบ่ให้จับเลยบ่
เขาจำเลยนะทีนี้เขาจำเลยนะเนาะใครทำลูกเขาเขาจำเด้ออยู่คุณ
จ้าบ่ให้จับเลย เห็นบ่เวลาคันเครียดให้หมู่เรานะคันเราย่างหาไปนี่เฮ็ดใส่เลย
เลอ
We wait for the bus.
จำได้ว่าตีลูก
โอ้
We go to the van and then run.
ยรักลูกรักลูก
เอาใจคือเด็กน้อยแม่
Okay, back to the van and then
เพิ่น
อืม
หลายแต่ให้คนอื่นมาจับให้ตัว
bye bye เดี๋ยวเจอกัน
จ้าบ๊ายบายจ้า ขอบคุณนางมากค่ะ
นะของผมมีเท่านี้ก่อนร้อยห้าสิบ
จากสสสนะคะมา
จ้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ
มาเยี่ยมชม
เดี๋ยวเรามาร่วมกัน
ก็เดี๋ยววันหลังจะพามาอีกเนาะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
อ๋อนี่ไปเยินแล้วเนี่ยของผมยังไม่เยินเลย
ของใครเยินจะเอาทิ้งก็บอกเด้อ
นะฮะ
อืมย้อนถิ่นก็บอกเด้อเด้อ
เอออันเยินทิ้งก็บอกเด้อ
ขอบคุณครับผม เดี๋ยววันหลังโอกาสหน้ามาใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านจ้า โอ้ มีไกลมาเที่ยวนะครับ ฝรั่งที่เคยมาหาน้องน้ำโอแม่โมเขียนเร็วเขียนเร็ว น้ำโมโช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  แม่ FC มาจากต่างประเทศนะคะ เมื่อตะกี้มาเล่นกับน้องนโม ยินดีต้อนรับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเลยจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สำหรับไลฟ์นี้นโมน้อย ขอกลับคำว่าสวัสดีครับ หอบนี้แม่แล้ว บ่ย่อมบ่ย่อมครับ